กราบสวัสดีครับผมเจอกันกับคักขนาดคือเก่าครับอีกแล้วครับ มื้อนี้สไตล์ซาชิมิครับ มามิโซจูมากินพร้อมครับ เดี๋ยวเปิดกัน นี่แซลมอน กุ้งขาวครับ หางล็อบสเตอร์ครับ น้ำจิ้มก็สิมี ซีฟู้ดน้ำจิ้มแจ่ว ซอสน้ำมันงา กับ วาซาบิเฮาอยู่ข้างหน้าเลย แทงว่ามันยาที่ฟันเนี่ยครับ เสียง บอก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 ใช่ปะ ใส่เราตะเกียบก็อยู่เสียแล้ว โอ้ยกูไปไว้ไกลใช่ปะ มาครับ ตัว ใส่แซลมอนก่อนครับ ใส่น้ำมันงา รายการด้วยครับน้ำมันงามันหอม มันจะหอมกลิ่นงาไหม เดี๋ยวใส่ซีฟู้ด ตัวไปครับซีฟู้ด ได้การ หางล็อบสเตอร์เขา ผมว่าน้ำมันงาเขาทาอยู่นะ นี่ครับใบโอบะก็มีเด้ ลอง กลิ่นหอม คล้ายๆหยังวะ คือจังผักกระแยงเนี่ยแต่ว่าบ่แม่น บีบแจ่วครับ วาซาบินี่ บ่ได้กินโดนหรอก เป็นบ้านเฮาก็สิ ประกาศแชร์ได้เนาะ ใส่กุ้งล็อบสเตอร์ดีกว่าครับ โอ้สิบ่ขึ้นดังบ่วะ ใส่ส่ำนี้จะใส่หลายบ่ได้เนี่ย เดี๋ยวสิว่ามักย่องอีก ว้าเอาท่าครับวะ น้ำมันงา ที่สุดเลย หอมนะครับ นี่ ใส่วาซาบิเข้าไป ขึ้นดังอีกซะละ ใส่โอไบครับ หางกุ้ง คนสุดท้ายก็บ่หม่มมือคือเก่าครับ ตะเกียบบ่ถนัดปานใดเฮาบ่แม่น คนจีนคนเกาหลีแท้เนาะ ใช้ยามเฉพาะจำเป็น อย่างเช่นกินก๋วยเตี๋ยว น้ำจิ้มสี่อย่างผมว่า น้ำมันงาครับ หอม เดี๋ยวลองหากินกับสายจุเนื้อเบิ่งอยู่ครับสายตับ โอ้กุ้งคือตัวใหญ่แท้วะ เข้าปากหลมบ่น้อ เอ้ยคุณดังล่ะ บ้า คักขนาด กลิ่นมันออกคือจั่ง ผักกะแยง แต่ว่ามันบ่แม่นผักกะแยงเด้เพราะว่าผมหาตัวเปรียบเทียบบ่ได้กลิ่นมันออก มันบ่ได้ว่าขิวบ่ได้ฉุนคักเนาะมันกลิ่นมันพาไปซื่อ อากาศเนี่ย กุ้งเนี่ย ผมว่า มันจิ้มกับตัวนี้สิได้การสุดได้สี่รสชาติเนี่ย ผมว่าน้ำมันงา ที่หนึ่งหมู่ครับ สำหรับผมเด้ ผู้อื่นผมบ่รู้ เพราะว่าผมกินผู้เดียว มันหอมงาแบบ หอมห่วยห่วยเลยอ่ะ อันนี้จะออกเป็นน้ำจิ้มแจ่ว แจ่วแบบ สไตล์สำเร็จรูป มันสิรสชาติจัดจ้าน บ่ ปานเลียป่ะปานเรือ หางกุ้ง lobster เหมือนก้อนหมู ผมว่ากุ้งนี่กุ้งขาวนี่ที่ผมจิ้มอยู่นี่เพราะว่ากับซีฟู้ดครับมันสิเข้ากันดีสุด แต่ว่าคันสุกนี่ก็ซีฟู้ดคือเก่าคันเฮ็ดให้มันสุกเด้ แห้งเอาไปตำแห้งแซ่บครับผมว่า แล้วแต่คนมักดอก โอเคครับ พอหอมปากหอมคอแห้งกินหลายแห้งเบาดูครับ ยันเมาอันนี้อยู่คิดว่าหรือวะ โอเคขอบคุณมากๆครับที่ติดตามกันมาตลอด ผู้ใดท่านได้กดไลค์เอ้ยผู้ใดท่านได้กดแม่นถึงแล้ว กูว่ากูเมาอันนี้คักๆว่ะ ผู้ใดท่านได้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นั่นเงี้ยซ้ำ ก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยครับเด้อกดแชร์กดไลค์กดหยังนี่นะ คัน อาจจะเมาหรือผมทำทาก็บ่รู้หรือสิเป็นมุกก็บ่รู้ นะครับขอบคุณทุกคนมากๆที่ติดตามกันมาตลอดครับ คันบ่มี FC ก็สิบ่มีคักขนาดครับ คลิปนี้เฮาสิพอหอมปากหอมคอครับโอ้เว้าอย่างดีย่านเมาพุ่นน่ะ โอ้ย <coughs> อีกจักคำหนึ่งครับกับน้ำมันงานี่นะมักอีหลี มักเป็นที่พิเศษที่หนึ่งนะครับเนี่ย หอม โอเคครับขอบคุณมากๆคลิปนี้ขอบคุณหลายๆเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้เอาล่ะ